วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Richard Mille RM หกสิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง TITANIUM สุดยอดนาฬิกาที่เคยมีราคาสูงถึง สิบ ล้านบาทครับ นาฬิกาเรือนนี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้คุณครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม J Horology Movement สำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของแบรนด์ได้อย่างชัดเจนครับ นั่นคือ Richard Mille RM หกสิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง TITANIUM นาฬิกาที่มาด้วยหน้าปัดทรง skeleton ที่คุณนั้นสามารถมองเห็นกลไกโครงสร้างของนาฬิกาได้อย่างชัดเจนครับ หน้าปัดก็เห็นชัดเจน ด้านหลังกลไกก็เห็นได้อย่างเคลียร์ชัด และยังมาด้วยวัสดุอย่างไทเทเนียมเกรด ห้า ซึ่งเป็นเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์และอวกาศ เป็นนาฬิกาที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของ Richard Mille ได้อย่างลงตัว โดยคลิปนี้เราจะมาบอกเล่าชีวประวัติของนาฬิกาเรือนนี้ พร้อมรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาสำคัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Part ที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นของแบรนด์ Richard Mille Richard Mille แบรนด์นาฬิกาที่สร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกในระยะเวลาไม่ถึง สามสิบ ปีครับ แบรนด์นี้เกิดขึ้นจากคุณ Richard Mille ชื่อเดียวกันกับแบรนด์นาฬิกาของเขาเลยนะครับ โดยเขานั้นได้เข้ามาในอุตสาหกรรมของนาฬิกาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นครับ โดยผ่านการทำงานในวงการนาฬิกาและเครื่องประดับ อาทิเช่นบริษัทโมบูซองที่ผลิตเครื่องประดับและอัญมณีชื่อดังเลยนะครับในประเทศฝรั่งเศส และก้าวขึ้นเป็นตำแหน่งผู้จัดการได้ในที่สุด และตัวคุณ Richard Mille ยังห้อมล้อมไปด้วยบุคคลที่มีความสามารถรอบตัว เช่นคุณจูลิโอ ปาปี้ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนาของ Audemars Piguet และด้วยประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมาของ Richard Mille นั้นทำให้เขาอยากขีดเส้นทางใหม่ให้กับตัวเอง สุดท้ายครับได้ตัดสินใจออกจากบริษัทโมบูซองและในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองครับ Richard Mille ได้ตัดสินใจเปิดแบรนด์นาฬิกาหรูภายใต้ชื่อของตนเอง โดยใช้ชื่อว่า Richard Mille เอส เอ โดยมีการร่วมทุนกับ Audemars Piguet เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับ โดยตั้งใจจะสร้างจุดขายและจุดที่แตกต่างให้กับนาฬิกาของตนเอง โดยทำลายข้อจำกัดเดิมๆ โดยการสร้างนวัตกรรมที่การเอาวัสดุจากรถแข่ง Formula วัน และวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ เครื่องบิน ยานพาหนะต่างๆ มาบรรจุลงในนาฬิกาเป็นครั้งแรกครับ และใช้สโลแกนของบริษัทว่า A Racing Machine on the Wrist Part ที่ สอง การเปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกของ Richard Mille ถัดจากนั้นมา สาม ปีในคริสตศักราช สองพันหนึ่ง ในงาน Basel World ทาง Richard Mille ได้เปิดตัวนาฬิกาเรือนแรกของทางแบรนด์นะครับ โดยมีชื่อว่า RM ศูนย์ศูนย์หนึ่ง Tourbillon ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์ทรงถังเบียร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงที่สุด มีการผลิตเพียง สิบเจ็ด เรือนเท่านั้นและผลิตด้วยมือทั้งหมด เป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่ผู้คนณเวลานั้นไม่เคยได้ยินมาก่อน และยังมีราคาสูงถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติวงการนาฬิกา และสื่อหลายสำนักต่างตั้งฉายาให้กับนาฬิกาเรือนนี้ว่า The Dawn of a New Era in Watchmaking หรือที่แปลว่า รุ่งอรุณแห่งยุคใหม่ในการผลิตนาฬิกานั่นเองครับ จากนั้นไม่นานครับ แบรนด์ Richard Mille ก็ก้าวสู่แบรนด์ผู้ที่ผลิตนาฬิกาที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของโลก Part ที่ สาม การมาถึงของ RM หกสิบเจ็ด สุดยอดนาฬิกา Richard Mille RM หกสิบเจ็ด นั้นได้รับการเปิดตัวในปีคริสตศักราช สองพันสิบหก ครับ ณ งาน เอช ไอ เอช เอช Exhibition ซึ่งเป็นงานแสดงนาฬิกาหรูที่จัดขึ้นประจำทุกปี ณ เมืองเจนีวาครับ โดยความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้คือเป็นนาฬิกาที่มาด้วยกลไกอัตโนมัติที่มีความบางอย่างมากและมีน้ำหนักที่เบาสุดๆครับ และโดดเด่นด้วยโครงสร้างแบบ skeleton นะครับที่สวยงามอย่างมากครับ มีความหนาแค่เพียง สามจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเอง เป็นศาสตร์ในการทำนาฬิกาที่บ่งบอกสไตล์ของ Richard Mille ได้เป็นอย่างดีเลยครับ และกลไกตัว plate กับตัวบิดของนาฬิกาก็ยังทำขึ้นจาก TITANIUM เกรด ห้า ซึ่งเป็นเกรดเดียวกันกับอุตสาหกรรมอวกาศและยานยนต์เลยนะครับ ถือเป็นนาฬิกาที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมจริงๆครับเรือนนี้ และนั่นคือประวัติทั้งหมดของ Richard Mille และนาฬิกาเรือนนี้ครับ ทีนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูรีวิวเจาะลึกกันเลยสำหรับนาฬิกา Richard Mille RM หกสิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง TITANIUM เริ่มด้วยขนาดตัวเรือนมาด้วยขนาด สามสิบแปดจุดเจ็ด คูณ สี่สิบเจ็ดจุดห้าสอง มิลลิเมตรครับ กับความหนาตัวเรือนแค่เพียง เจ็ดจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเรือนนาฬิกาที่มีความบางอย่างมากครับ โดยเฉพาะในด้านของกลไกของเขานั้น มีความหนาอยู่แค่เพียง สามจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความบางของนาฬิกาที่ slim สุดๆนะครับ รวมถึงวัสดุที่ใช้ในการทำเคสตัวเรือนของนาฬิกา ก็ทำขึ้นจาก TITANIUM เกรด ห้า ซึ่งรับประกันเรื่องของความทนทาน และมาพร้อมกับการขัดเงา polish ที่ออกมาได้อย่างสวยงามมากๆครับ สรุปได้เลยนะครับว่านี่คือเคสนาฬิกาที่ทั้งแข็งแรงด้วยวัสดุ และมีความเบาบางด้วยนวัตกรรมที่ทำขึ้นครับ ในด้านของสายนาฬิกามาด้วยสายยางคอมโพสิตคุณภาพสูงนะครับ เป็นสายสีดำนะครับ ที่มีการออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ด้วย สวมใส่ก็จะสบายและปรับเข้ากับรูปข้อมือได้อย่างลงตัว แล้วสายเนี่ยก็มีรูแบบหัวเข็มขัดด้วยนะครับที่สามารถปรับระดับความแน่นได้พร้อมกับตัวล็อกแบบ Deployant Buckle ที่ทำจากวัสดุ TITANIUM เช่นเดียวกับเคสตัวเรือน ก็เรียกได้ว่าจะทำให้คุณนั้นมั่นใจได้เลยว่า นี่เป็นสายยางคุณภาพสูงที่จะไม่ทำให้คุณนั้นเกิดการระคายเคือง และตัวล็อกก็แข็งแรงชนิดที่ว่านาฬิกาจะไม่หลุดออกจากข้อมือของคุณง่ายๆแน่นอน ในส่วนของหน้าปัดนาฬิกามาด้วยรูปแบบของหน้าปัด Skeleton Dial นะครับที่สามารถมองเห็นได้อย่างทะลุปลุกโปร่งไปจนถึงโครงสร้างของตัวเรือนนาฬิกา ซึ่งถือว่ามีเสน่ห์และสวยงามมากๆครับ และการที่ดูเวลาเนี่ยก็สามารถดูได้ง่ายมากๆครับ ด้วยหลักชั่วโมงที่เขาทำขึ้นด้วยตัวเลขแบบแอโรบิก รวมถึงการบอกวันที่อยู่ตรงบริเวณ ห้า นาฬิกาด้วยครับ ภาพรวมก็เป็นนาฬิกาที่ดูเวลาได้ง่ายมากๆ พร้อมกับฟังก์ชันพิเศษอย่างฟังก์ชัน Indicator ที่ตรงตำแหน่ง สอง นาฬิกาก็จะมีบอกฟังก์ชันนี้เอาไว้นะครับ ซึ่งเมื่อเม็ดมะยมควบคุมฟังก์ชันไหนอยู่นะครับ หน้าปัดก็จะมีแสดงตรงนี้ อย่างเช่น W ก็จะเป็นการบอกในส่วนของการไขลานเติมพลังงาน ตัว D ก็จะเป็นการบอกการปรับวันที่ของนาฬิกา ตัว H ก็จะเป็นการบอก hand หรือเข็มของนาฬิกาสำหรับตั้งค่าเวลานั่นเองครับ ถัดมาคือตัว Caliber Movement มาด้วยกลไก Caliber ซี อาร์ เอ็ม เอ หก ครับ เป็นกลไกไขลานอัตโนมัติแบบ Skeleton ที่สวยงามอย่างมากครับ สามารถสำรองพลังงานเข้าตัวเรือนได้สูงสุด ห้าสิบ ชั่วโมง และตัวกลไกทำขึ้นจากวัสดุ TITANIUM เกรด ห้า ครับ ที่ผ่านการ microblast พร้อมกับมีการเคลือบด้วยอิเล็กโทรพลาสมาสีเทานะครับ และบางส่วนอาทิเช่นตัว bridge ของนาฬิกา ก็มีการเคลือบด้วยอิเล็กโทรพลาสมาสีดำนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะมี texture ของสีดำกับสีเทาตัดสลับกันทำให้กลไกนั้นดูสวยงามอย่างมากครับ พร้อมด้วยโรเตอร์ก็มีการนำวัสดุมูลค่าสูงอย่างทองคำขาวแพลตินัมในการทำขึ้นมาด้วยครับ พร้อมกับมีการตกแต่งด้วยอัญมณีด้วยกันทั้งหมดถึง ยี่สิบห้า Jewel Bearing ภาพรวมถือเป็นกลไกที่ทั้งบางและเต็มไปด้วยนวัตกรรมเลยครับของ Richard Mille ต่อกันที่กระจกคริสตัลของนาฬิกาใช้เป็น sapphire คริสตัลทั้งกระจกหน้าและกระจกหลังเลยนะครับ ก็จะใสและแข็งแรงมากๆกันรอยขีดข่วนได้ดี มองเห็นเวลาได้ชัด และมั่นใจได้เลยว่าฝุ่นละอองนั้นจะไม่เข้าไปในหน้าปัดของคุณหรือกลไกของคุณแน่นอนครับ ต่อกันที่อย่างสุดท้ายเม็ดมะยมครับทำมาจากวัสดุอย่าง TITANIUM เกรด ห้า เช่นเดียวกันกับเคสตัวเรือน พร้อมกับมีการตกแต่งดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยมากๆสไตล์ Richard Mille ครับ และนาฬิกายังสามารถกันน้ำได้สูงสุด ห้าสิบ เมตรครับ ก็เรียกได้ว่าใส่ทำกิจกรรมได้หลากหลาย แต่ก็จะไม่เหมาะกับกิจกรรมทางน้ำพอสมควรนะครับ เพราะว่ากันน้ำ ห้าสิบ เมตร ไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูงมาก ก็หลีกเลี่ยงได้จะดีที่สุดนะครับ ในด้านการปรับตั้งค่าเม็ดมะยม ถ้าคุณดึงมาในตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย ก็จะสามารถเติมพลังงานให้กับตัวเรือนได้เลยนะครับ และก็ถ้าดึงมาในตำแหน่งที่สอง จะเป็นการปรับวันที่ นะครับ ส่วนถ้าดึงมาในตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่ สาม จะเป็นการปรับเวลาที่เข็มชั่วโมงเข็มนาทีนั่นเองครับ โดยที่บริเวณหน้าปัดก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าเราอยู่ในฟังก์ชันไหนอย่างที่ผมแจ้งไป ส่วนนี้ก็ถือว่าปรับได้ง่ายและก็สะดวกสบายกับผู้สวมใส่มากเลยครับ เรามาสรุปนาฬิกาเรือนนี้กันเลยดีกว่าครับสำหรับ Richard Mille RM หกสิบเจ็ดศูนย์หนึ่ง TITANIUM นี่คือนาฬิกาที่เต็มไปด้วยนวัตกรรมของ Richard Mille เลยครับ ดูเท่ ดูสปอร์ต ในขณะเดียวกันก็สวมใส่ทำกิจกรรมได้หลากหลายด้วยน้ำหนักตัวเรือนที่เบา และวัสดุที่แข็งแรงอย่าง TITANIUM ก็สร้างความมั่นใจให้เราและทำให้เรานั้นสามารถสวมใส่นาฬิกาเรือนนี้ในการทำกิจกรรมที่เราชอบได้หลายอย่างเลยครับ กลไกก็ดูสง่างาม เต็มไปด้วยการตกแต่งด้วยโครงสร้างสุดแสนปราณีต ดูดีและเหมาะกับคนที่อยากได้นาฬิกาที่มีเอกลักษณ์ของความเป็น Richard Mille เรือนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สุดๆครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ของเราเนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมสามารถตัดสินใจและเลือกนาฬิกาที่ตัวเองชอบได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนาฬิกา Luxury Watch ทางเรามีจำหน่ายเกือบครบทุกแบรนด์ครับ สามารถแอดไลน์ Official ที่ทางเราขึ้นโชว์ที่หน้าจอนี้มาได้เลยนะครับ รวมถึงอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ของเราไว้ด้วยนะครับ เพราะจะมีอัปเดตนาฬิกาในสต็อกอยู่ตลอด ติดตามทั้งสองช่องทางมาได้เลยนะครับ และเข้ามาใช้บริการร้านเราได้เลยนะครับสำหรับร้านซ่อมนาฬิกาใจกลางเมือง เอ็ม วี เอ็น ที Service and Cafe ที่เป็นทั้งร้านซ่อมนาฬิกา และเป็นทั้งคาเฟ่ในตัว เปิดแล้วที่ห้างเกสรวิลเลจเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดทุกสิ่งทุกอย่างกันไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปรีวิวครั้งถัดไปออกมา ขอบคุณมากครับ